อย
สวัสดีครับมาลัยทองนุ้ยสี่เมืองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็3 อาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่เมืองครับ
ก็อยู่ที่แถวปทุม
ครับผม
มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมมั้ง
ก็นี่ชอบสะดาทอง
ก็เบิกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุ
ครับผม 20 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับปืนใหญ่เคยต่อยกันไหม
ครับผม ยัง
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
ครับผม ก็ศึกษาดูครับ
เขามวยสไตล์
ก็ เดินครับมวยหมัด
วันนี้มาเจอปืนใหญ่นะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ ชกตามสไตล์ตัวเอง
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ไอเทวดา
เป็นไงบ้างวันนั้นเวทเท่าไหร่
ชนะคะแนนครับ 119
119วันนี้ต่อ118แล้วมีเข็มขัดพาย
ครับผม ครับ
วันนี้ชิงแชมป์เข็มขัดพายด้วยนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดเส้นนี้กลับบ้านได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยอย่าง 118นี้ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับผม เกินนิดหน่อย
ก็มายืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา3 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้
อ่ะ ขอโชคดีก่อนครับ